ขยันผิดทางพยายามผิดที่กี่สิบปีก็ไม่รวย สวัสดีครับ ผม phuthadohl kichanon หรือชื่อเล่นว่าคิดนะครับ ที่ผมเคยทำเซลล์เพราะว่าคิดว่าเซลล์รายได้ดี มีเงินเดือนแล้วก็มีคอมมิชชั่นด้วยใช่ไหมครับ แต่พอเราเริ่มทำไปสักระยะหนึ่ง เราเริ่มเจอข้อจำกัดนะครับ เพดานรายได้และเพดานความก้าวหน้า ข้อจำกัดในที่นี้คือข้อจำกัดทางด้านการตลาด สินค้าเราไม่ได้แตกต่างจากคู่แข่งที่สำคัญมันสู้คู่แข่งที่ใหญ่กว่าไม่ได้ หรือที่เรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก พอทำงานมาสักระยะหนึ่งจะเป็นสิบปีแล้ว เราเจอทางตันใช่ไหมครับ เราเจอข้อจำกัดหลายอย่าง เราก็อยากจะเป็นนายตัวเอง อยากทำธุรกิจส่วนตัว แน่นอนว่าธุรกิจที่คิดจะทำเนี่ย จากคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์อย่างตัวผมเองเนี่ย ก็ต้องเป็นธุรกิจที่เริ่มจากความชอบของตัวเอง ชอบแต่งตัวก็อยากจะเปิดร้านเสื้อผ้า ชอบดื่มกาแฟก็อยากจะเปิดร้านกาแฟ แต่พอได้ลองไปศึกษาข้อมูลนะครับ ไปหาข้อเท็จจริงมาแล้วว่า การลงทุนในธุรกิจเหล่านี้ลงทุนหลายแสนมาก แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือผมต้องการกำไรหลักแสน แต่ในธุรกิจเหล่านี้มันให้กำไรหลักแสนไม่ได้ ผมเลยไม่ได้เริ่มทำธุรกิจเหล่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ลงทุนเท่าไหร่มันไม่สำคัญเท่ากับว่าลงทุนไปแล้วมันได้กำไรตามที่เราต้องการหรือเปล่า จริงไหมครับ จุดเปลี่ยนมาจากความโชคดีที่ผมได้ฟังข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงจากเจ้าของธุรกิจร้อยล้านนะครับ ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์อย่างไทยพลัสที่เชียงใหม่นะครับ ชื่อพี่บุ้งคุณพิเชษสุขนิวาส เจ้าของระบบ Wedreamnext นะครับ เขาได้มาบอกข้อมูลข้อเท็จจริงกับผมว่า ถ้าเราอยากได้กำไรหลักแสนจากธุรกิจเราต้องลงทุนเป็นหลักสิบล้าน ถ้าเราอยากได้กำไรหลักล้าน เราต้องลงทุนเป็นร้อยล้าน หรือถ้าเรามีเงินลงทุนแค่หลักหมื่น เราก็จะได้กำไรอยู่ที่หลักพัน และในวันนั้นเองพี่บุ้งได้ให้ข้อมูลผมเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจยุคใหม่นะครับ ที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้น แต่มีโอกาสสร้างรายได้หรือว่าสร้างกำไรให้เราหลักแสนหลักล้านนะครับ สินค้ามีความแตกต่าง มีนวัตกรรมที่จดสิทธิบัตรนะครับ คือเป็นความแตกต่างที่พิสูจน์ได้ และที่สำคัญสามารถทำงานหรือว่าทำเงินได้จากทั่วโลกผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวด้วย ผมจึงได้ตัดสินใจคว้าโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจโปรเจกต์ SubLicense หรือ Global Franchise Online ในวันนั้นนะครับ ซึ่งที่ผมตัดสินใจเพราะว่าระบบ Wedreamnext เองเนี่ยมีที่ปรึกษานะครับที่ประสบความสำเร็จจริง แล้วก็ถ่ายทอดถึงประสบการณ์ how to นะครับต่างๆที่เขาได้ประสบความสำเร็จมาทำให้ผมไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูก และที่สำคัญคือระบบ Wedreamnext มีระบบหลังบ้านที่ดีมากๆ ทำให้ผมไม่ต้องใช้เวลาทั้งหมดในการเรียนรู้ในการสอนทีมในการสร้างองค์กรนะครับ แล้วยังมีในเรื่องของแพลตฟอร์ม ที่เป็น global นะครับ เราสามารถขยายธุรกิจ นะครับหรือว่าพัฒนาทักษะให้กับผู้คนหรือว่า partner ธุรกิจเราได้จากทั่วโลก ภายใต้ระบบ Wedreamnext ด้วย ขอบคุณระบบ Wedreamnext นะครับพี่เอพี่บุ้งมากๆ แล้วก็ leader ทุกท่านนะครับในระบบที่ช่วยกันแบ่งปันกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ซึ่งกันและกันเป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าสู่ระบบ Wedreamnext นะครับแล้วเจอกันครับ